สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้นำพระขุนแผนหลวงปู่แก้วนะครับเป็นขุนแผนไข่ผ่าเนื้อผงจินดามณีนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมนะ อี พี ที่แล้วเนี่ยครับผมทำ ขุนแผนไข่ผ่าเนื้อดำไปแล้วนะครับ อี พี เนี้ยเดี๋ยวจะมาทำเนื้อน้ำตาลนะครับเนื้อออกโซนน้ำตาลซึ่งเราสามารถพบเจอได้บ่อยที่สุดมากกว่าเนื้อดำและเนื้อชมพูนะครับวันนี้เดี๋ยวมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะครับวิธีการดูผมบอกไว้ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วนะครับ อี พี นี้ก็เดี๋ยวจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีการส่องเปรียบเทียบให้ดูชัดๆเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ อี พี นี่นะครับเนื้อน้ำตาลเนาะนี่เนื้อน้ำตาลนะครับ นี่เนื้อน้ำตาลนะครับอย่างที่บอกครับนี่ นะครับ ตรงเนี้ยจะลึกนะครับใบหูนะครับเดี๋ยวนะ โอเคด้านนี้จะแหลมขึ้นนะครับ การวางมือลากลงมาและตรงนะครับเส้นสังกติตรงเนี้ยครับ นี่เห็นไหมโค้งเลยนะครับผม เนื้อน้ำตาลนี่จะออกน้ำตาลวันนะนี้นะ นะครับนี่มี มวลสารเพียบเลยและเนื้อเนื้อเขาเนี่ยจะออก ฟูนิดหนึ่งครับมีความหนึกและมีความฟูด้วยนะครับให้เพื่อนๆสังเกตเส้นซุ้มนะดูมีความฟูนะครับลายกระหนกด้านด้านซุ้มเนี่ยครับเห็นไหม นี่เห็นไหม ฟูเลยนะครับผม นี่นะครับ มีทั้งจานยันและไม่จานยันนะ นี่ครับลายมือนี้ก็ ส่วนมากนะครับจะเจอลายมือนี้นะนี่เห็นไหมอย่างที่บอกเลย นะครับยันห้านะครับ ท่านจะออกมนๆหน่อยนะครับเหมือนองค์ดำเนาะ โอเค เดี๋ยวลองดูมวลสารนะครับเดี๋ยว พยายามส่องมวลสารให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันจะมี คาฟ้าขึ้นนิดๆนะครับผม นี่ นะครับ พระท่านเนี่ยมวลสารค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดำเนื้อน้ำตาลเนื้อชมพูนะครับผสมสีผึ้งผงจินดามณีผงไพกุมารนะครับใครอยากได้มหาเสน่ห์นะ นี่ลองดูแล้วกันนะครับ และส่วนมากเนี่ยจะมีจุดนะครับขาวๆนี่ นะครับโดยมากนะครับเนื้อน้ำตาลเนื้อดำนี่ครับจะมีจุด เนี่ยครับพวกเนี้ยขึ้นนะครับผมนี่เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผม ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าเห็นพระเอ่อแท้สักครั้งเนี่ยแยกออกแน่นอนครับพระรุ่นนี้ดูไม่ยากนะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่ นี่ดูเนื้อดำก่อนนะครับ เนื้อน้ำตาล นะครับ การวางมือนะครับใบหูใบหน้านะครับใบหน้าจะไม่ใหญ่ อ้วนนะครับจะเรียวนะครับการวางมือนี่ครับ โอเคนี่ ทีละจุดเลยนะนี่ เหมือนกันนะครับดู นะครับมวลสาร เป็นก้อนขาวๆผสมอยู่นะครับผมนี่ หลวงปู่แก้วเนี่ยท่านเก็บรวบรวมมวลสารไว้เยอะมากนะครับได้นำมาผสมกับพระชุดนี้เนาะ นะครับนี่ นะครับผมดูจุดขาวๆนะครับที่ฝังอยู่นะครับผม นี่ ลายมือเดียวกันนะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับ ลายมือเดียวกันนี่ครับดูยันตัวบนนะ เอ่อ นะครับอิสวาสุนะครับ นี่ลายมือเดียวกันนะครับเห็นไหมเอ่ยนะครับ ดูมวลสารนะครับใกล้เคียงกันแต่แค่คนละสีเท่านั้นเองนะครับเนื้อดำเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับด้วยการหดตัวของเนื้อพระนะ นี่ นะครับ มหาเสน่ห์ นะครับ ราคาไม่แพงนะครับใครมีแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อน้ำตาลเนื้อดำเนื้อออกชมพูนะครับ หลังจานนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาได้นะครับยินดีรับเช่านะ โอเคยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตาม อี พี นี้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับผม โอเค